พี่อ้อมทำไมเราต้องเสียเงินหกแสนเพื่อทดสอบสกินแคร์แค่ตัวเดียวด้วยอะ
ก็เพราะว่าเราต้องการที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่ใช้สกินแคร์ของเราว่าใช้แล้วมันจะเห็นผลจริงไม่แพ้ไม่ระคายเคือง
เราก็ใช้รีวิวจากลูกค้าได้ไหมอะ
ได้คือการรีวิวจากลูกค้าที่เขาใช้จริงอะก็โอเคนะแต่ว่าถ้าเรามีสถาบันที่น่าเชื่อถือมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาประเมินอะมันก็จะแบบ work กว่าเลิศกว่า
แต่มันตั้งหกแสนเลยนะทำไมมันต้องแพงถึงหกแสนเลยอะ
ก็เพราะว่าเราเลือกสถาบันที่แบบมาตรฐานมีเครื่องมือที่ทันสมัยมีวิธีการทดสอบที่ได้รับมาตรฐานอย่าง Dermscan Asia ที่เขาเป็นสถาบันที่ทดสอบเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพของเครื่องสำอางโดยตรง
ซึ่งในขั้นตอนต่างๆมันก็มีค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นหมอเครื่องมือต่างๆอะไรเงี้ยคือมีค่าใช้จ่ายหมดเลย
แล้วแต่ละขั้นตอนคือมันแพงเหรอคะ
แพงนะเพราะว่าคืออันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากการคัดเลือกอาสาสมัครที่จะมาทดสอบกับเราก่อนอย่างเช่นเราต้องการทดสอบเรื่องริ้วรอยต้องหาคนตามช่วงอายุที่มีริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นหางตาหน้าผากร่องแก้มอะไรเงี้ยเพื่อมาทดสอบแล้วเราก็ไม่ได้ทดสอบแค่สี่ห้าคนแต่เราทดสอบมากถึงยี่สิบกว่าคนแล้วก็เวลาในการทดสอบของเราเนี่ยนานสุดคือห้าสิบหกวันรวมไปถึงเครื่องมือที่เราทดสอบเราไม่ได้ทดสอบแค่ผิวชุ่มชื้นขึ้นไม่แห้งลอกอะไรเงี้ยเราทดสอบไปถึงแบบริ้วรอยที่มันลึกไม่ยืดหยุ่นมันไม่เรียบเนียนคือเราทดสอบแบบใช้เครื่องมือแบบหลากหลายมากๆและการประเมินเราก็ใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการประเมินเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีค่าแพทย์ที่แบบเราเลือกมาประเมินด้วย
อืม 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 ซึ่งสิ่งต่างๆก็คือทำโดยสถาบัน Dermscan มันก็เลยมีต้นทุนที่สูงก็คือมันเป็นความตั้งใจของแบรนด์ที่ผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาอยากให้เวลาที่เราทำสินค้าออกมาตัวหนึ่งอะเรามีผลการวิจัยหรือว่าการศึกษารองรับว่าขวดเนี่ยที่เราทำมามันมีประสิทธิภาพจริงๆนะเราไม่ได้แบบโมเมขึ้นมาว่าอุ๊ยอันนี้มันช่วยเรื่องริ้วรอยได้ช่วยเรื่องกระจ่างใสได้แต่ว่าเราเอาไปทดสอบมาแล้วว่าโอเคสิ่งเนี้ยมันช่วยได้จริงๆแล้วลูกค้าก็สามารถคาดหวังผลลัพธ์ได้ให้ตรงกับคอนเซปต์ที่บอกว่า
ใช่ Research Backed Formulation
เย้